สวัสดีค่ะ แม่น้องนะคะ จากช่องครัวแม่น้องค่ะ วันนี้แม่น้องจะมาพูดเรื่องปีชง 2565 นะคะ เป็นปีนักษัตรปีขานค่ะ ถือเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ของจีน มีความหมายดังนี้ค่ะคำว่าชงในภาษาจีนนั้นหมายถึงการประทะ ฉะนั้นคำว่าปีชงหมายถึงปีที่อาจจะมีการประทะเกิดขึ้น ซึ่งความเชื่อเรื่องปีชงนี้เกี่ยวข้องกับองค์เทพไท่สวย หรือที่รู้จักกันดีในนามของเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา เป็นเทพที่ทรงอิทธิฤทธิ์และยังมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนในแต่ละปีอีกด้วย โดยคำว่าชงในภาษาจีนหมายถึงการประทะ นั่นเท่ากับว่าผู้ที่เกิดตรงกับปีชงจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องร้ายและเรื่องดี ฉะนั้นหลายคนหลีกเลี่ยงการลงทุนใหม่ๆ รวมถึงไม่ควรเริ่มต้นชีวิตคู่ในปีชง เพราะเชื่อว่าจังหวะชีวิตของคนเกิดในปีชงอาจเต็มไปด้วยอุปสรรคและปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน หรือปัญหาครอบครัว ปีนักษัตรที่เป็นปีชงตรง หรือปีชง 100% จะได้รับผลกระทบมากที่สุด ส่วนปีชงร่วมอย่างปีคัก ปีเฮ้ง และปีผัว จะได้รับผลกระทบน้อยกว่า โดยมีความหมายปีชงและปีนักษัตรดังนี้ ปีชงเป็นปีที่ได้รับผลเสียมากที่สุด หรือที่เรียกกันว่า ชงโดยตรง ชง 100% ได้แก่ ปีวอก หรือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ. 2475 2487 2499 2511 2523 2535 2547 และ 2559 ต่อมาคือปีคัก เป็นปีนักษัตรเดียวกับปีนั้นๆ หรือเรียกว่าชงตัวเอง อย่างเช่น ปีนี้เป็นปีขานนะคะ ปีคักคือปีขานนั่นเองนะคะ หรือคนที่เกิดตรงกับปีพ.ศ. 2457 2469 2481 2493 2505 2517 2529 2541 และ 2553 ปีเฮ้ง ปีที่รับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรม ได้แก่ปีมะเสง หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2460 2472 2484 2496 2508 2520 2532 2544 และปี 2556 ปีผัว เป็นปีนักษัตรที่จะรับผลกระทบในเรื่องของสุขภาพ ได้แก่ ปีกุล หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2466 2478 2490 2502 2514 2526 2538 และปี 2550 ปีชง 2565 แต่ละปีนักษัตรเจอผลกระทบด้านใดบ้างเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของปีวอกที่ชงตรง 100% นะคะ มีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างฉับพลันทั้งในแง่บวก หรือแง่ลบ โดยบางคนอาจลงทุนแล้วรวย ขณะที่บางคนอาจขาดทุนอย่างหนัก แถมยังเกิดเรื่องทุกข์กายทุกข์ใจจากปัญหามรดกและครอบครัว รวมถึงเผชิญปัญหาสุขภาพ หรืออุบัติเหตุ ฉะนั้นตลอดปี 2565 ผู้ที่เกิดในปีนักษัตรดังกล่าว ควรตั้งสติให้ดี เพื่อให้พร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามา หรืออีกแง่หนึ่งนะคะ ถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ทุกเรื่องราวที่บอบช้ำ ทุกเรื่องราวที่เจอมา อาจจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้นะคะ มองได้สองแง่ค่ะ ต่อมาคือปีคักนะคะ หรือปีขาลนั่นเองค่ะ ผู้ที่เกิดในปีนักษัตรนี้มีเกณฑ์เดือดร้อน เพราะความคิดและการกระทำของตัวเอง จนพานให้รู้สึกอึดอัดและร้อนใจ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หยิบจับสิ่งใหม่ๆ อาจทำอาจลุยได้เต็มที่ เพราะหลังจากที่การลงมือทำจะส่งผลดีให้เกิดความรุ่งเรืองและเฟื่องฟูค่ะ มีทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดีนะคะ ปีต่อมาคือปีเฮ้ง หรือปีมะเสงนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในปีมะเสงมีเกณฑ์อาจโดนดูถูกหรือนินทาว่าร้ายใส่ความ การทำสิ่งต่างๆไม่ราบรื่นตามที่คาดหวัง ทั้งยังอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะโรคประจำตัว หรืออีกแง่หนึ่งนะคะ อาจจะกลับมาเฟื่องฟูและพังงาดอีกครั้งในเรื่องของธุรกิจ การลงทุนนับว่ามีความเสี่ยงนะคะ อาจจะประสบความสำเร็จอย่างสูงก็ได้ค่ะ ต่อมาคือปีผัวคือปีกุลนั่นเองนะคะ ผู้ที่เกิดในปีนักษัตรนี้ มีเกณฑ์เกิดข้อขัดแย้งกับคนรัก หรือห่างจากคนรัก พลัดพรากจากถิ่นที่เกิด หรือจะเป็นปีที่ผ่านการเจอศึกหนัก ชีวิตเต็มไปด้วยความกดดัน หลังจากนี้อาจจะพบเส้นทางเดินของตัวเอง เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ
ส่วนรายละเอียดของการแก้ปีชงนะคะ และการไหว้เสริมดวงปี 2565 อยู่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ครัวแม่น้องด้วยค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ